นี่คือ นิวทริไลท์ โปรตีนกลิ่นเบอร์รี่นะครับ เมื่อวานก่อนนี้ผม สั่ง โปรตีนกลิ่นเบอร์รี่ของ แอมเวย์ สั่งมาจาก แอมเวย์ ทางออนไลน์นะครับ ได้มา วันนี้ก็จะมา ชงให้ท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่าวิธีการชงเป็นยังไงนะฮะ เอ่อ ก็ใน ในในกล่อง ที่ส่งมาด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะมีช้อน นะช้อนสำหรับตักโปรตีน นะครับ อ่า แล้วก็ ผมมี แก้วเช็คอยู่แล้วนะครับ เป็นแก้วเช็คแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็ใส่น้ำมาประมาณสองร้อยกว่า ประมาณสักสองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะประมาณนี้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือสองร้อยห้าสิบซีซี นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองลองมาชงกันนะครับ ชงทานกันดู นะฮะ เป็นโปรตีน ที่ ที่มีรสชาติอร่อยมากนะครับ ผมก็ ลอง เคยทานเคยชงทานมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ จะมาเปิด เปิดกล่อง เปิดกระป๋อง ชงให้ท่านดู นะฮะ อ่ะ ในกระป๋องเนี่ยเขาก็จะซีล ซีลมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เปิดแบบเรียกว่า นะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ เขาจะซีลมานะฮะ เพราะฉะนั้น จะไม่มีรอยแกะมาก่อนนะครับ จะผนึก ติดอย่างดีเลย นะฮะ ผมก็จะ ชงให้ท่าน ลองชมกันดูนะครับ แล้วก็จะชิม ชิมด้วยนะครับ เอ่อ ผมตักมาหนึ่งช้อนตวง นะอย่างเงี้ยนะครับ ตักมาหนึ่งช้อนตวงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ชง นะ ใส่ลงไปในแก้ว นะครับ สองช้อนนะครับ เออ สองช้อนแบบนี้ นะครับ อ่ะ เนี่ยแบบนี้นะครับ ผมใส่ไปในแก้วนี้ อ่า สองช้อนนะครับ แล้วก็ ทำการเช็ค นะ อ่าทำการเช็คเมื่อใส่ลงไปสองช้อนแล้วก็เช็ค เช็คก่อน เพื่อ ให้โปรตีนละลาย นะฮะโปรตีนละลายได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแก้วเช็คตรงนี้จึงสำคัญนะฮะเอาไว้สำหรับในการเช็คโปรตีนนะครับ เอ่อ ผม ใช้แก้วเช็คนี้มา นานแล้วนะครับ ว่าจะเปลี่ยนใหม่สักทียังไม่ได้เปลี่ยน ก็ยังใช้ได้อยู่ก็ยังยังไม่เปลี่ยนนะฮะอ่ะนะครับเนี่ย เออ เดี๋ยวปิดกระป๋องนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะหก เออปิดกระป๋องนี้ ปิดฝาซะก่อนนะครับ ปิดฝาซะก่อนนะฮะ เพื่อที่จะ ป้องกันการหก เลอะเทอะ <laughs> นะครับเนี่ยนี่เป็น นิวทริไลท์นะฮะนิวทริไลท์ โปรตีนกลิ่นเบอร์รี่นะฮะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมชอบนะฮะจริงๆมีหลายรสชาตินะครับมีรสชาเขียว มี รส เอ่อ อะไรอะ รส โปรตีนกลิ่นเบอร์รี่นะ คือรสชาติของ ผลไม้รวมอย่างที่ผมทานเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น เป็นโปรตีน นะ all plant นะครับเป็นโปรตีน all plant ก็คือโปรตีนล้วนๆนะครับ แล้วก็มีโปรตีนที่ รสช็อกโกแลตนะครับท่านที่ ชื่นชอบช็อกโกแลตหรือเด็กๆที่ชื่นชอบช็อกโกแลตก็สั่ง รสช็อกโกแลตเนี่ยมาทานอร่อยมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ อ่านะครับผมเช็คให้ท่านดูแล้วนะครับเมื่อครู่นี้ นะครับแล้วก็อันนี้ลองชิมให้ดูนะฮะ เป็นรสชาติ ผลไม้เหมือนผลไม้รวมมีสับปะรดมี เชอร์รี่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ รสชาติหวานนิดๆนะครับกับโปรตีน กลิ่นเบอร์รี่นะฮะ นี่ก็ เรียกว่าเป็นรสชาติที่ถูกใจหลายท่านถ้าหากว่าชื่นชอบ รสชาติ โปรตีนที่มีรสชาติอร่อยนะครับก็ต้องโปรตีนกลิ่นเบอร์รี่เลยนะครับ ครับวันนี้ คุยกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ